สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับมือถือ Sony Xperia Z โอ้โห เรียกว่าเป็นอดีตรุ่นท็อป สเปคเทพกันเลยทีเดียวกับรุ่นนี้นะครับ เรียกว่าดีไซน์เรียบหรู แต่ว่าราคานี้เอื้อมไม่ถึงนะ ราคาเปิดตัวตั้ง 29,000 ณ ปี 2013 ซึ่งตอนนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยโห ก็เรียกว่าราคาถูกมากนะครับ ได้มา 500 บาทเองในเสือป่า ดีไซน์รูปทรงก็เรียบง่ายนะครับ ตั้งตอนนี้ก็จะมีตระกูลของ Xperia หลายรุ่นนะครับ ที่เปิดตัวมา ถ้าพูดถึงว่า Sony Xperia Z เนี่ย ถ้าเป็นชิปเซตเนี่ย จะเป็น Snapdragon s4Pro นะครับ ตอนนั้นก็เรียกว่าสเปคเทพกันได้ เพราะว่ารุ่นนี้ก็เปิดตัวมาตั้ง 20,000 กว่า แล้วก็แรมจะเป็นแรม2 รอม 16 กิกนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็มีหลายๆรุ่นก็ประมาณนี้นะครับ ในเรื่องของแรมแล้วก็ความจุ นะครับ แล้วก็กันน้ำได้ด้วยนะครับ IP57 ณ ตอนนั้น ซึ่งถ้าเป็นตอนนี้ก็เรียกว่ากันน้ำออก โอเค แล้วก็ให้กล้องมาถึง 13 ล้านพิกเซลนะครับ ตอนนี้ก็รองรับอัปเดต Android 5.0 อยู่นะครับ ซึ่งก็ยังโหลดแอปโหลดเกมแบบว่าเอามาใช้งานทั่วไปได้ เท่าที่ผมลองใช้มาก็เล่นเฟซเล่นไลน์เล่นเกมได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ อาจจะมาดูหนังรับสายเป็นเครื่องสำรองแบบนี้โหราคา 500 บาทนะทุกคนเป็นเรียกว่าถ้าได้มารุ่นนี้สภาพประมาณนี้นะ เรียกว่าเป็นมือถือพร้อมใช้งานดีกว่า นะครับ เท่าที่ผมลองใช้มากล้องก็ถือว่าโอเค กล้องของมือถือ Sony เนี่ยมันก็เป็นหลักอยู่แล้ว ในส่วนของหน้าจอดีไซน์รูปทรงแล้วก็ interface นะครับ ระบบก็เป็น Android 5.0 นะครับ ก็อาจจะเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังเล่นเฟซเล่นไลน์ได้ หรือเล่นเกมได้อะทุกคนก็ยังถือว่าโอเคนะ นะครับรับสายโทรเข้าโทรออกปล่อย hotspot ก็ยังได้อยู่นะครับ มีแอปพลิเคชันพวก PlayStation มาให้ด้วยทุกคนมีวิทยุให้เราใช้งานด้วยนะ คือโซนี่น่าจะเป็นหน้าจอ 5.0 นิ้วนะครับผม ถ้าเป็นรุ่นนี้ มันจะมีรุ่นตระกูล Xperia Ultra ด้วยนะ Xperia Ultra แล้วก็มีหลายรุ่น Xperia Impact อะไรเงี้ยหลายรุ่นเลยนะครับที่เป็นตระกูลของ Xperia นะครับ XA1 ที่ผมเคยเอามาตัวนั้นก็ประมาณ500บาทนะก็ถือว่าถูกมากซึ่งราคาเปิดตัวแต่ละรุ่นน่ะ 20,000 30,000 เรียกว่าเป็นรุ่นท็อปของ Sony เลยนะครับผม โอเคก็ ให้ดูตัวเครื่องแล้วก็ เอามาพูดถึงกับ Sony Xperia Z นะครับที่เป็นรุ่น หลายรุ่นเลยนะที่ผมเองเมื่อก่อนก็เรียกว่ามัน คือไม่มีเงินซื้อนะครับเหมือนกับฝั่ง iOS เหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ หาเงินมาซื้อได้ในราคาที่ถูกแล้วก็ได้ใช้งาน เอามาสะสมเอามาเป็นเครื่องสำรองได้ประมาณนี้นะครับก็เลยเอามาลองใช้งานดูก็ถือว่าโอเคอยู่ มาดูกันที่ CPU Z นะครับนี่เลยจะเป็น Snapdragon s4Pro 4 core นะครับการ์ดจอเป็น Adreno 320 เลยนะ ซึ่งถ้าเป็นตอนนี้มันก็ดูเก่าไปแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นณตอนนั้นก็เป็นสเปคเทพกันเลยนะครับ Snapdragon ด้วยนะ ความจุก็แรม 2 ความจุ 16 กิกนะครับประมาณนี้ Android 5.1.1 นะครับผม แบตประมาณ 2,300 นะครับ ถามว่ามือ 2 ตอนนี้ถ้าเป็นราคาปกตินะครับ ที่ไปดูมาเรียกว่าหาซื้อยากดีกว่านะครับ ซึ่งเท่าที่ไปดูมามันน่าจะตกอยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับถึง 2-3 พันเลยที่แบบที่เป็นราคาในพวก Lazada Shopee ที่เป็นราคาแบบปกติมือ 2 หรือเครื่องเคลียร์สต็อก แล้วก็รุ่นนี้มันจะเป็นมันจะมี 2 รุ่นนะรุ่นที่รองรับ 3G กับรุ่นที่รองรับ LTE หรือว่า 4G นะครับถ้าเป็นเครื่องเข้ามาในไทยเนี่ยมันจะรองรับแค่ 3G เนี่ยข้อเสียตรงนี้นะครับแต่ว่ามันก็เล่น Wi-Fi ผ่าน Wi-Fi ได้ เรียกว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ ตระกูลที่แบบว่าเป็นรุ่นที่น่าใช้ดูแบรนด์มันเรียบหรูเรียบง่ายนะครับไม่มีแบบพวกรอยบากรบกวนก็เป็นเอกลักษณ์ของ Sony มาแบบนี้ตั้งแต่รุ่นไหนเลยจน นะครับรุ่นใหม่ๆของ Sony Xperia นะครับ ซึ่งส่วนมากรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะเน้นในส่วนของความยาวของตัวเครื่องมากกว่า นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ 5.0 ในกำลังที่ผมว่า ดูเหมือนจะเล็กนะแต่ว่าผมว่ามันจับแล้วก็เหมาะมือดีนะครับไม่ได้ถึงกับเล็กมากก็บอกว่า ถ้าจะเอามาเป็นเครื่องสำรองในราคา500 บาทเนี่ย มันก็ยังน่าซื้ออยู่นะแต่ถ้าเอามาใช้งานเป็นเครื่องหลัก หรือเล่นเกมแบบนี้ก็ไม่แนะนำอยู่แล้วนะครับแต่ก็พอได้อยู่นะครับ โอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ